มาว่ะตัวคูณเยอะจัดโอ้โหคูณ25โอ้โหทะลุหมื่นไปแล้วไป 16,000โคตรสุดโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับเกมใหม่แกะกล่องจากค่าย PG Slot ในเว็บ UFABET นั่นก็คือเกม Farm Invaders หรือแปลเป็นไทยก็คือมนุษย์ต่างดาวบุกฟาร์ม วันนี้เนี่ยเราจะสวมบทบาทเป็นมนุษย์ต่างดาวเอา UFO เนี่ยมันดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในฟาร์มเจ้าวัวตัวนั้นบอกเลยว่าจะต้องเป็นของผมเอ้ยไอ้ลูกแกะตัวนั้นอย่าหนีรอดไปวันนี้บอกเลยว่าผม bet ตาละ200 บาทนี่บอกเลยว่าเกมใหม่แกะกล่องแบบนี้ไม่รีวิวไม่ได้นี่มาแล้ว 3,360 บาทโคตรสุดมานี่มาแล้วโอ้โหแล้วดูนะโบนัสเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นตัวคูณไหมครับคูณ2คูณ2โอ้โหรวมกันเป็นคูณ4นี่มาแล้วโอ้กระบวยแถวบ้านผมเรียกกระบวยกระบวยรดน้ำนะฮะกระบวยรดน้ำขอวัวได้ไหมเพื่อนขอวัวขอวัวเอ้ยมาวะเอ้ยโอ้โหตบท้ายด้วยคูณ2แบบนี้ไม่ธรรมดาไปกันต่อไหลๆไปเพื่อนๆไหลๆไปนะฮะ มา 1,000 โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันมีตัวคูณเฮ้ย 2,160 บาทครับเพื่อนๆก็ยังสุดอยู่นะเพราะผม bet แค่ตาละ200 บาทเฮ้ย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  scatter อีกหนึ่งตัวเราจะเข้า free spin กับเพื่อนๆเกมนี้มี free spin ด้วยนะโอ้เฮ้ยมาก็ต่ออุ้ยอุ้ยตัวคูณเยอะจัดตัวคูณเยอะจัด ตัวคูณเยอะจัดอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้แล้วคูณ6นะโอ้โหแล้วนี่ผมเข้า free spin หมุนฟรี8ครั้งครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าตานี้ไหลๆยาวๆ มาเลยอะไรนะยานแม่โทรมาบอกว่าเฮ้ยอยากได้วัวเยอะๆจัดไปดิครับจัดไปดิครับท่านแม่ <laughs> เดี๋ยวผมจัดให้นี่มาโอ้ยคูณ5 2อันว่ะเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คูณ15แล้วนะคูณ15ยัดแค่คูณ20มึงก็สุดเกินมึงก็สุดเกินตอนนี้ผมหมุนฟรีเหลือ3รอบนะครับเฮ้ย เฮ้ยมาวะมาว่ะตัวคูณเยอะจัดเพื่อนเอ้ยเราได้หมูมา1ตัวเพื่อน โอ้โหคูณ25เพื่อนๆเห็นไหมตอนแรกอ่ะมันได้แค่600กว่าบาทอ่ะแล้วดูโอ้โหคูณ25เฮ้ยมันถึงหมื่นปะถึงหมื่นปะถึงหมื่นปะ ถึงหมื่นปะโอ้โหทะลุหมื่นไปแล้วเมื่อกี้ถ้าเล่นธรรมดาถ้าไม่มีตัวคูณอ่ะได้600กว่าบาทแต่เนี่ย มันทะลุหมื่นโอ้โหทะลุไป 16,000 16,000 บาทก็ไปเพื่อนโคตรสุด คือเกมเนี้ยตัวคูณแม่งสุดจริงเพื่อนไม่เยอะนะมีไม่เยอะนะเกมที่ตัวคูณแบบสุดจัดแบบเนี้ยส่วนมากก็แค่แบบคูณ2คูณ3นี่คูณ5โอ้แล้วคูณ5ไม่ได้มีตัวเดียวคือมีเยอะจัด มาแล้วไก่2ตัว ไก่2ตัวมาแล้วขออีกเป็น4ตัวแล้วเป็น4ตัวแต่นี่คูณ5คูณ5 5อันก็เป็นแบบ5 5 25อีกแล้วโคตรสุดเฮ้ย720โดแล้วผมจะได้เท่าไหร่ มาแล้วนี่ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะเพื่อนๆผมแบบชิวๆอ่ะชิวๆ bet แค่200 bet แค่ตาละ200แป๊บเดียวมันก็เข้า free spin โคตรสุดทะลุหมื่นบอกเลยทะลุหมื่นอีกแล้วแน่มาดิมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ 18,000 บาทครับเพื่อนๆโอ้โห แล้วมันสุดนะแล้วมันสุดนะนี่เป็นเกมใหม่นะครับเพื่อนๆเป็นเกมใหม่ Farm Invaders เจ้ามนุษย์ต่างดาว <laughs> จะมาสูบทรัพย์สินทรัพยากรของแกในฟาร์มให้หมด มาแล้วมาแล้วโอ้ยได้กระแป๋งมา4ใบได้กระแป๋งมา4ใบโอ้โหแต่ยิ่งกว่ากระแป๋งคือคูณ5นี่มี3อันเป็นคูณ15เพื่อนๆแล้วมันโคตรสุดเลยโอ้โห 3,000 ว่ะโคตรสุดนี่เป็นแค่แบบกระแป๋งแบบกระแป๋งกากากโอ้โหเงินรางวัลรวมหมุนฟรี8ครั้งได้มา 37,000 บาทครับเพื่อนๆมันสุดจริงๆนะไปเล่นกันได้กับเกม Farm Invaders นะครับผมจากค่าย PG Slot ในเว็บ UFABET สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนยานแม่เรียกตัวแล้วนะคะบ๊ายบาย